สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมเป้ย NAWENG นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ประจำฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นะครับ เป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับ ศึก แมนเชสเตอร์ ดาร์บี้แมตช์ครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ เปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ด ต้อนรับการเยือนของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม ถือว่าเป็นคู่ที่น่าดูอีกคู่หนึ่งเลยนะฮะ คู่นี้ครับแข่งขันจริงก็คืนวันเสาร์ครับที่ 13 ธันวาคมครับเวลา 6 ทุ่มครึ่งนะก็สามารถรับชมได้ตามช่องทางต่างๆครับ ถ้าเวลาคลาดเคลื่อนยังไงก็ขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับ การจำลองแมตช์นี้ขึ้นมาผมใช้เกม FIFA 21 นะครับ ตั้งค่าให้ AI แข่งกันเองโดยผมเป้ย NAWENG ครับ เป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมฮะวันนี้ครับและนี่คือแรปของทางฝั่งเจ้าบ้านนะ แมนยูครับวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 ครับหน้าเป้าไปทางด้านของคาวานี่นะฮะ ในลูกมีแรดฟอร์ดมาซิยาก็บูโน่เฟอร์นันด์ฮะ กองกลางมีสกอตแม็กโทมิเนก็เฟรดนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ผมขออภัยทุกท่านนะที่นี้ด้วยนะฮะ และนี่คือรายชื่อของทางฝั่งทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ รักใครชอบใครก็สามารถคอมเมนต์บอกเข้ามาได้ครับ รับชมและถูกใจชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับผม บิ๊กแมตช์ค่ำคืนนี้ครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะ
Enjoy the game.
กับมาซิยาวนะฮะ ผู้ตัดสินครับเช็คความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนเป่าเริ่มเกมนะฮะ เอาครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมการแข่งขันแล้วครับ ก็เป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะฮะ วันนี้ครับยูไนเต็ดครับวันนี้มาชุดเสื้อสีแดงครับกางเกงสีขาวครับบุกจากซ้ายไปขวาของเพื่อนๆนะฮะส่วนด้านของซิตี้ครับวันนี้มาชุดเสื้อสีฟ้าฮะ กางเกงสีขาวบุกจากขวาไปซ้าย เป็นบอลของทีมเยือนครับซิตี้เคซุสฮะมาด้านซ้ายที่สเตอร์ลิง ย้อนมาที่ชิเชนโก้ครับฝากกลางที่ด้านของเคซุสมาที่เดอะบอย มาเลียส เอาเติมครับคันเชโลเติมมาด้านขวา มีจังหวะได้เปิดนะคันเชโลหยอดเข้ามาแม่แต่ว่า มนแคนแก่นคูนนะหรือว่าแม็กควาครับนี้ยังมงไว้ได้นะ บอลของแมนยูบ้างครับเฟรด ให้มาที่คาวานี่ฮะ ตั้งใหม่ที่ด้านของแม็กโทมิเน่มาที่คาวานี่ครับออกมาที่เฟรด เฟรดปาบอลขึ้นมาเองแทงมาทางด้านของบูโน่เฟอร์นันด์ซัดลูกนี้แต่ว่าตรงตัวของเอเดอร์สันนะแม่ จังหวะทักทายแรกของทางฝั่งเจ้าบ้านแมนยูนะเนี่ยฮะ โอ้หลุดเดี่ยวเน้นๆแต่ว่ายิงไม่เข้าครับบูโน่เฟอร์นันด์ ยังและได้ลูกเตะมุมนะฮะสำหรับเจ้าบ้านครับ บูโน่อยู่ที่บอลนะฮะ ต้องดูครับว่าวันนี้แมนยูจะมาสูตรไหนเอาเล่นสั้นนะฮะ เฟสมาเอาบอลแต่ว่าบอลยังไม่ออกยังได้อยู่ มาซิยาวเจตบังโยดมาเสาไกลโอ้โหมันเลยไปหมดนะฮะแต่ว่าบอลยังอยู่ที่แมนยูนะฮะแม็กโทมิเน่ แม็กโชเขายังไงฮะให้มาที่เชเลส เชเลสยังมาเองครับวันนี้เชเลสเข้าขวาไหลมาที่คาวานี่ยิงค่อยเกินไปไม่มีตัวซ้ำอีกนะแม่ โอ้เขานี่ครับเหมือนยิงแป๊กนะฮะ โอ้ เอา <laughs> ซิตี้ไม่สนใจนะฮะ สวนกลับจังหวะนี้วางยาวๆมาแต่ว่าบอลมันแรงไปหน่อยนะฮะ เป็นบอลทุ่มของแมนยูฮะ เดลิฟ แม็กควายครับโดนบีบต้องแม็กควายจังหวะนี้ต้องแก้ไขครับ แม็กทูมินีครับมาที่วันบิซากาวันบิซากาเสียบอลครับสเตอร์ลิงแต่ว่าผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวล์นะแม่ รอดตัวไปครับสำหรับวันบิซาก้านะฮะ ลูกตั้งเตะของแมนยูครับ วันบิซากาวางยาวๆขึ้นมาแม่เป็นบอลของซิตี้ฮะ สินวาครับให้มาที่กาเบรียลเคซุส ดึงจังหวะสวยครับ แทงมาที่เบอร์โดซินวาแต่ว่าเฟสโอ้โหเฟสวันนี้ถือว่าตัดเกมได้ดีนะฮะ แม็กไกวหยอดเข้ากลางครับที่ทางด้านของคาวานี่ครับตบมาที่แม็กโทมิเน่จ่ายบอลพลาดครับชินโก้ดักได้ฮะ มาดูจังหวะนี้ครับของทางซิตี้ฮะชินโก้ถึงเส้นหลังแล้วคอร์สเข้ามากลางครับแม่ แต่เทเลสครับยังช่วยมาหม่งไว้ได้ฮะ แถว2เป็นบอลของแมนซิตี้ครับชินโก้สเตอร์ลิง เปิดเข้ามาลูกนี้แม่เฟสอีกแล้ว เอาฮะ เอาแมนยูได้บอลบ้างครับมาซิยาวที่เอสันคาวานี่ฮะ เล่นกับมาซิยาวคืนมาที่เทเลส คาวานี่ครับ คาวานี่จะแหวก2ยังได้ครับแมนยู แม็กโทมิเน่ครับมาทางขวาที่แรดฟอร์ดเอาครับแรดฟอร์ดมาได้ฮะ แรดฟอร์ดจีเข้าในแรดฟอร์ดเลือกเปิดมาเปิดไม่ดีครับแถว2มาซิยาวเก็บได้ครับ มาซิยาวครับมาที่แม็กโทมิเน่ จะจ่ายย้อนมาแต่ว่าโรดี้ดักได้ครับเอาครับ กาเบรียลเคซุสครับเก็บบอลที่ด้านกลับซ้ายฮะต้องรอเพื่อนเติมครับ ให้มาทางด้านของลาฮิมสเตอร์ลิงฮะ สเตอร์ลิง เข้ากลางมาโรดี้ครับ เล่นกับริยาสมาเลสให้มาที่สเตอร์ลิง ปิเดเลิฟยังอยู่ฮะลูกนี้แม่เอาดิอาร์โอ้โหเล่นนาโกหวาดเสียวนะ เอาครับแรดฟอร์ดเล่นกับบูโน่ เฟอร์นันด์ส เขานี่โดนกวาดจังหวะนี้ฟาวแน่นอนฮะ ลูเบน ดิอาสนะฮะ เซนเตอร์แบ็กของแมนซิตี้ โอ้ ครับก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG ROVER นาเวงเกมเมอร์นะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากด้วยนะฮะ รับชมแล้วถูกใจชอบใจอย่าลืมกด Subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG ROVER ด้วยครับผม เอาครับเป็นบอลของแมนยูนะฮะบูโน่ เฟอร์นันด์สอยู่ที่บอล บูโน่ชิปลูกนี้เขามาแม่ เอาฮะยังได้ครับแมนยู เฟอร์นันด์ส ป่าทีมด้านแม็กซิมิเน่คาวานี่แม็กซิมิเน่ไปไม่ได้ต้องย้อนมาตั้งใหม่ที่แม็กควายฮะ แม็กควายมันด้านซ้ายยาวๆเข้าที่มาซิยาวเอาครับอเล็กเชเลสเข้าซ้ายสัดเปียงลูกนี้โอ้โหเอเดอร์สัน ยังเซฟไม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ แม่เกมวันนี้อย่างมันเลยนะเพื่อน ขาดเพียงแค่สกอร์นะฮะ โอ้โห เอาลูกเตะมุมครับของแมนยูช่วงท้ายเกมนะฮะ บูโน่ เฟอร์นันด์อยู่ที่บอลครับมีเฟสยืนห่างๆก็เปิดโค้งเข้ามาแม่ แถว2ครับ แมนยูเก็บได้ฮะบอลอยู่ที่ด้านของลินเดเลิฟฮะให้ที่แม็กควายจ่ายพลาดนะฮะ ซิตี้ครับจะสวนกลับเร็ว สเตอร์ลิงด้านขวาสุดมีฮะเคซุส เลือกมาที่เดอะบอยวางยาวๆที่สเตอร์ลิงฮะ ไอ้สเตอร์ลิงเอียงจีเข้ามา จะตบเข้าในแม่ลินเดเลิฟยัง ทางบอลดีนะฮะ โอ้คู่นี้สูสีอาบริยาสมาเลส เข้าซ้ายมาเคซุสจิ้มต่อมาซินวาสเตอร์ลิงจัดตบเข้าในแม่จึงติดวันบิสก้านะฮะ ครึ่งแรกจะหมดแล้วฮะต้องดูว่ากรรมการทดกี่นาทีครับเพื่อนๆ ทด1นาทีนะฮะครึ่งแรก ครึ่งแรกครับทดครบแล้วฮะผู้ตัดสินยังไม่เป่านะฮะ บูโน่ เฟอร์นันด์แล้วก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะโอ้โหผ่านมาแล้วครึ่งแรกถือว่าเป็นเกมที่ดุเดือดมากเลยนะเพื่อนอย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวรับชมให้จบนะผม เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันนะสถิติภาพรวมครึ่งแล้วครับแมนยูดีกว่านะครองบอลเยอะกว่าแล้วก็ โอกาสยิงประตูถึง3ครั้งแต่ยังไม่มีสกอร์นะฮะ แต่ซิตี้ครับถึงแม้ว่าการครองบอลการทำประตูจะน้อยกว่าแต่ก็ประมาทไม่ได้นะฮะ แมนยูได้ทุ่มฮะจังหวะนี้ แรดฟอร์ดครับ ทุ่มมาตั้งใหม่ครับทางด้านของลินเดเลิฟฮะฝากกลางที่แม็กโทมิเน่ เอาครับด้านขวาแรดฟอร์ดมีพื้นที่แล้ว แรดฟอร์ดมองเข้าในครับข้างในมีทางด้านของมาซิยาวกับคาวานี่ครับ แรดฟอร์ดวนก่อนหนึ่งรอบยังไม่เปิดนะฮะ เอาจังหวะนี้ยังครับแรดฟอร์ดมาเองครับโซโล่เดียวหรือเปล่าช็อตนี้แรดฟอร์ดโอ้โห เป็นคนเดียวสงัดเอาเลยครับเขานี่หลุดเดียวครับ เขานี่สกในซ้ายเรียบร้อยครับ1-0 โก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  โดนจนได้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ โอ้ เนี่ยครับกองหลังพยายามที่จะเช็คล้ำหน้าแต่ว่านี่ครับมีตัวสอดขึ้นมาครับทางด้านของคาวานี่นะ โอ้เรียบร้อยครับ ในนาทีที่52เอาครับแม็กโทมิเน่โดนถอดออกนะฮะ แล้วก็ส่งทางวันเดอร์เบกลงมาบ้างนะฮะ วันแข่งจริงครับรายชื่ออาจจะไม่ตรงตามนี้ครับเพื่อนขออภัยด้วยนะฮะ ผมออกตัวไว้ก่อนครับว่าผมไม่ใช่แฟนแมนยูนะเพื่อนครับ ผมเชียร์ทุกทีมนะฮะ <laughs> สเตอร์ลิงครับได้บอลด้านซ้าย คืนมาทางด้านของเอริกกาเซีย เอาโอ้โหเกือบจ่ายพลาดนะ กาเบรียลเคซุส ยกข้ามมาสวยไม่ล้ำหน้านะเบอร์นาโดซินวาเชฟเข้ามาโอ้โหแต่แม็กควายครับถึงบอลก่อนนะฮะ ครับน่าจะมีการเปลี่ยนตัวนะดูจากทรงนะฮะ เอาครับกุนโดกันนะครับลงมานะฮะแทนทางด้านของโรดี้นะฮะ ลูกในมุมของซิตี้ครับสเตอร์ลิงเปิดโด่งๆโค้งๆนะเข้าหัวของแม็กควาย มาซิยาวครับเก็บบอลได้ครับ มาซิยาวถือว่าแต่งสวยครับ แต่ต้องรอเพื่อนนะฮะเอามาเองครับมาซิยาว มีความเร็วครับ มองเข้าในนะข้างในเพื่อนอยู่3คน เกมช้านิดนึงครับแล้วก็พาบอลตัดเข้ามาเอง มาซิยาว ให้มาที่เฟรด โดน tackle อ้าวบอลเข้าทางเฟรดนะเฟรดจะไปเองอุ้ย คาวานี่ครับมาที่มาซิยาว คันเซโลครับแย่งบอลได้ คันเซโลพาบอลตะลุยมาเองครับให้ที่เคซุสยกมาตรงนี้มาเลสมงย้อนมา โอ้โหตรงนี้ครับ เอาตัวนี้ครับผ่านช่วงแรกของเกมการแข่งขันนะก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านแมนยูตัวนี้นำอยู่1-0นะ จากการยิงของเอดิสันคาวานี่นะครับ คาวานี่เอาเสียบอลง่ายเกินครับ ซิตี้ทำเกมขึ้นมาบ้างครับตอนนี้บอลอยู่ที่ด้านของรูเบนดิอาสนะ ออกมาทางขวาสุดที่คันเชโล ไหลมาไม่ถึงท่านของกาเบรียลเคซุส ยูไนเต็ดยังได้ทุ่มนะฮะ มีการเปลี่ยนตัวผม ชินเชนโก้โดนถอดออกนะฮะแล้วก็ส่งด้านของคายวอลเกอร์ลงมานะฮะ เติมเกมลุกนะครับตอนนี้ ทางด้านของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะฮะ แต่ไม่ส่งกองหน้าลงนะ <laughs> แม็กควายครับมาเองฮะ มาซิยาครับเล่นกับคาวานี่โดนเสียบลูกนี้แม่ ลูเบนดิอาสครับ เหลืองครับลูกนี้แม่ ลูกฟรีของแมนยูครับบูโน่เฟอร์นันส์ เปิดลูกนี้มากลางประตูแต่ว่ามันเลยไปหมดนะฮะ เอาเปลี่ยนตัวครับทางด้านของซิตี้ฮะ ลีกาเซียโดนถอดออกฮะแล้วส่งทางลาพอร์ตลงไปนะแม่ บอลนำหลังนี่แล้วส่งกองหลังลงไป2ตัวเลยนะสำหรับเป๊ปกวาร์ดิโอล่าไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่นะฮะ เอาเดอะบอยครับนี่กับเคซุส สินวาบวางด้านซ้ายสุดแต่ว่าแรงไปหน่อยฮะ โอ้ตอนนี้ซิตี้ยังตั้งเกมของตัวเองไม่ได้ครับมีการเปลี่ยนคนหนึ่งครับเฟรสนะโดนถอดออกครับ
Substitution for Manchester United coming off the pitch, number 17, Fred.
แล้วก็ ส่งด้านของเนมันย่ามาติดลงมานะฮะ
Coming onto the pitch, number 31, Nemanja Matic.
ส่งตัวเก่าประสบการณ์ลงมาคุม จังหวะบอลในแดนกลางนะสำหรับแมนยู วันบิซาก้าครับให้ที่แรดฟอร์ด โดนเสียบเอาไม่อยู่ฮะแรดฟอร์ด อยู่ด้านกาบขวาฮะ เลี้ยงย้อนขึ้นมา บูโน่เฟอร์นันส์ จะแหวกตรงนี้ครับไม่ผ่านลาพอตนะฮะ เอาครับสเตอร์ลิงครับโอ้โหอย่างจี๊ดนะสเตอร์ลิง ครับ เปิดโค้งครับเดกิอาครับทุบไปได้ อาซิยาครับตรงนี้ตัดใจเตะทิ้งออกข้างก่อนนะเบรกเกมก่อนโอ้โหซิตี้มาจังหวะนี้ถือว่าน่ากลัวเลยนะฮะ เป็นบอลทุ่มของซิตี้ครับ ลูเบนดิอาสครับมาที่เควินเดอะบอย มาที่ด้านของวอลเกอร์ฮะ เดอะบอยไปมาที่ซินวา ออกบอลที่ทางด้านริยาสมาเลสลูกนี้เสียบอลง่ายครับมาเลสแต่ยังได้ฮะ แหวกมาเองไม่ผ่านด่าน3เอาครับยูไนเต็ดจะสวนกลับบ้างฮะ บูโน่เฟอร์นันส์ ให้มาที่วานเดอเบก ขวาเติมแล้ว เอาบิซาก้า บีซาก้าครับ ไปถึงสุดเส้นไหมบีซาก้า หลับเต็มตื่นนะฮะบีซาก้าเอาตรงนี้ครับแรดฟอร์ดดึงจังหวะเปิดเข้ามาซัดที่ซอยโอ้โหนี่แม่ยิงแป๊กเองนะฮะโอ้ เอาซิตี้จะสวนกลับครับ คู่นี้ครับถือว่าเปิดหมัดแรกแล้วนะฮะ และตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะครับตอนนี้แมนยูนำ1-0เขานี่ครับโอ้โหจ่ายสวยเขานี่มาขออภัยเป็นแรดฟอร์ดนะฮะ ไฟมาทางด้านของบีซาก้า บีซาก้ายังไง เล่นกับบูโน่เฟอร์นันส์บัตเบกเฟอร์นันส์ ไหลโอ้โหไม่ยิงเองนะแม่ เอาครึ่งหลังกรรมการทดเวลา3 นาทีครับ ซิตี้จะสวนบ้างฮะจังหวะนี้คิซุส มาที่คันเชโลครับ ยกนี้ไม่ผ่านเชเลส เฟอร์นันส์ครับ โอ้โหอีกเดียวครับแม่ เอาครึ่งหลังครับกรรมการทดครบ3 นาทีแล้วนะฮะ โอ้ต้องลุ้นของจริงกันต่อว่าจะเป็นยังไงนั่นเพื่อนแล้วก็ผู้ตัดสินยังไงครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะฮะ การจะลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับระหว่างแมนยูกับแมนซิตี้จบแล้วนะฮะเว้นทางด้านส่งซิตี้ครับพ่ายกับแมนยูไป0-1นะฮะ แมนยูคว้า3แต้มไว้ได้ส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงครับเพื่อนต้องติดตามชมกันต่อไปครับวันนี้ผมเปิ้ลนาเวขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า